ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของฝ้ายนะคะ ตอนนี้นะคะก็เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์กันแล้วนะคะ มีคนกุมมือหรือยังเอ่ย <laughs> แน่นอนนะคะว่าเข้าสู่เดือนนี้เนี่ยเราก็จะต้องนึกถึงแบบวันวาเลนไทน์อะไรอย่างนี้นะ วันนี้นะคะฝ้ายก็เลยตั้งใจจะมาทำเป็น Valentine Lookbook ให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะ เผื่อว่าจะเป็นไอเดียสำหรับสาวๆคนไหนที่กำลังมองหาแบบ เอ๊ะฉันจะใส่ชุดไหนไปแบบเดทดีอะไรอย่างนี้ หรือว่าถ้าใครยังไม่มีหวานใจเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าเราเนี่ยก็สามารถแต่งตัวสวยๆได้ในทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นเทศกาลแห่งความรักทั้งทีนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมที่จะมอบความรักให้กับตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ฝ้ายก็เลยมีไอเทมที่เกี่ยวกับการดูแลตัวเองนะ ก็คือการดูแลผิวของเรานั่นเองมาบอกต่อทุกคนนะคะ ว่าฝ้ายเชื่อว่าการที่เรามีผิวดีเนี่ยมันมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ไม่ว่าเราจะแต่งตัวลุคไหนหรือว่าใส่เสื้อผ้าแบบไหนเนี่ย มันก็ทำให้เรามีความมั่นใจแล้วก็แฮปปี้มากขึ้นกับการแต่งตัวนะคะ ไม่ต้องมานั่งคอยกังวลว่าจะต้องแบบปกปิดตรงไหนอะไรยังไงหรือเปล่า ซึ่งผิวดีในที่นี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องแบบเป็นสีผิวใดสีผิวหนึ่งนะคะ เราสามารถมีผิวดีได้ในทุกๆสีผิวเลยนะ แต่ผิวที่ดีในที่นี้นะคะ หมายถึงผิวที่ดูเนียนนุ่ม ดูชุ่มชื้น ดูสุขภาพดีนั่นเองนะ นี่คือผิวดีที่ฝ้ายพูดถึงนะคะ ซึ่งไอเทมที่ฝ้ายอยากจะมาบอกต่อนะคะ ก็คือนี่เลย เป็น VIDA Glutamax และ VIDA Collagen Q สิบ นั่นเองนะคะ ซึ่งน้อง VIDA Glutamax ตัวนี้นะคะ เขาเป็นกลูต้าคุณภาพที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ และเขาเนี่ยก็ยังมีสารสกัดจากผักและผลไม้ด้วย คือถ้าเราได้ทานตัวนี้เนี่ยก็เหมือนเราได้ทานผักและผลไม้บำรุงผิวไปด้วยในตัวเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เขายังมีส่วนผสมของซิงค์และอัลฟาไลโปอิกนะคะ ที่ช่วยในเรื่องสิวด้วย ก็คือครบจบเลยได้ทั้งเรื่องสิวแล้วก็เรื่องผิวนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยหลักๆเนี่ยเขาก็จะเน้นเรื่องผิวกระจ่างใสอมชมพูอย่างดูมีสุขภาพดีนั่นเองนะคะ และยิ่งถ้าได้ทานคู่กับตัว VIDA Collagen Q สิบ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นคอลลาเจนคุณภาพที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเหมือนกัน แล้วก็มีสารสกัดจากผักและผลไม้ถึง สิบสี่ ชนิดนะคะ ที่ช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยดูแบบว่าเนียนนุ่มดูชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ และเขาเนี่ยก็ยังได้รับรางวัล Health Wellness and Beauty Awards ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดในหมวดคอลลาเจนของร้านวัตสันเลยนะ ก็ถือว่าน้องเขาเนี่ยมีรางวัลการันตีคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยเลยนะคะ ซึ่งน้องทั้งสองตัวนี้นะคะ เขามีขายมาอย่างยาวนานหลายปีมากๆแล้วนะคะ แล้วเขาก็ยังมีรีวิวผู้ใช้จริงบอกต่อกันเยอะมากๆ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยทานแล้วมันเห็นผลลัพธ์จริงๆนะคะทุกคน ซึ่งตัวฝ้ายเนี่ยก็ทานมาแบบหลายซองมากๆนะคะทุกคนนี่จะให้ดูเลย ทานเองจริงๆมาหลายซองแล้วนะ ซึ่งพอได้ทานน้องเขานะคะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับฝ้ายยังเห็นได้ชัดเลยคือผิวของฝ้ายนะ มีความชุ่มชื้นขึ้นแบบมากๆมากๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ฝ้ายเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งกร้านแล้วก็สีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ อย่างแขนฝ้ายอย่างนี้นะคะ มันจะมีรอยที่เป็นรอยข้อมือ รอยนาฬิกาค่ะทุกคน แต่ตอนนี้คือมันแบบขาวเท่ากันไปทั้งแขนแล้วนะคะ แล้วก็ผิวเรื่องผิวแห้งเนี่ยคือเห็นผลลัพธ์ได้ชัดเลย ก่อนหน้านี้เนี่ยคือแบบถึงทาโลชั่นแล้วแค่ขีดมันก็เป็นรอยขาวๆแล้วนะคะ ตอนนี้คือแบบมันไม่มีแล้วอะทุกคนรอยขาวๆ และผิวมันดูมีความแบบ ชุ่มชื้นขึ้น ดูวาวาวขึ้นนะคะ แบบเล่นแสงมากขึ้น ดู glow ขึ้นนะ แบบ happy มากๆจริงๆนะคะ และที่เห็นได้ชัดมากๆนะคะ ทุกคนเห็นหน้าฝ้ายตอนนี้ไหม หน้าฝ้ายนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ปัดไฮไลท์ใดๆนะคะ อันนี้คือเป็นความ glow ที่มาจากผิวจริงๆนะ และที่สำคัญนะคะ คือฝ้ายอาจจะมีปัญหาที่เป็นแบบ รูขุมขนตรงหน้าแก้มตรงนี้นะคะ มันจะค่อนข้างกว้าง แต่ตอนนี้คือมันแบบดูฟูดูละเอียดขึ้นนะคะ ทำให้แบบเวลาแต่งหน้าแล้วอะมันรู้สึกว่าแบบ ผิวมันสวยขึ้น แล้วก็แต่งหน้าติดทนแบบติดทนง่ายขึ้นมากๆนะคะ ก็คือ happy มากจริงๆ แล้วก็อยากจะป้ายยาทุกคนนะคะ อยากจะให้ทุกคนแบบไปตามน้องเขาจริงๆนะ ซึ่งถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถพุ่งตัวไปได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เลยนะคะ เขามีขายแค่ซองละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง หรือว่าถ้าใครอยากได้ซองใหญ่ไว้ทานนานๆนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่วัตสันบูธทุกสาขาเลยนะ เมื่อเราดูแลผิวของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มแต่งตัวกันเลยนะ ซึ่งเสื้อผ้าที่ฝ้ายเลือกมาวันนี้นะคะ ก็จะออกเป็นโทนแบบว่าสีขาวสีดำซะเป็นส่วนใหญ่นะ เพราะว่าฝ้ายรู้สึกว่าสองสีนี้นะคะ มันเป็นสีที่ค่อนข้างคลาสสิก แล้วก็เข้าง่ายในกับหลายๆสถานที่นะคะ แล้วก็เอามา matching ง่ายด้วย และที่สำคัญเนี่ยมันช่วยแบบขับสีผิวของเราเวลาใส่แล้วเนี่ยมันจะรู้สึกว่าแบบ ดูแบบดูมีออร่าดู glow ขึ้นนะ ทั้งสีดำแล้วก็สีขาวเลยนะคะ พวกรายละเอียดแล้วก็พิกัดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวฝ้ายจะทิ้งไว้ใน description box ด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆก็สามารถคลิกดูกันได้เลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งตัวกันเลย มาเริ่มกันที่ลุคแรกเลยนะคะ ซึ่งก็คงไม่พ้นกางเกงยีนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแค่เสื้อยืดกางเกงยีนเนี่ย มันก็อาจจะดูแบบ เอ๊ะ ธรรมดาเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ลองไปหาเสื้อที่มันดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ ซึ่งตัวแรกเนี่ยฝ้ายก็จะเลือกเป็นตัวนี้เลยนะคะ เสื้อตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเสื้อที่มีสอง layer แบบนี้นะคะ คือด้านในเนี่ยเขาจะเป็นแบบ สายขึ้นมาให้คล้องคอนะคะ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นแขนยาวแบบนี้เลย คือเวลาใส่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็น feel เหมือนแบบมีมีแบบ สายคล้องคอด้านในแล้วก็เป็นแขนยาวออกมา บอกเลยว่าใส่แล้วเหมือนดูเกาหลีเกาใจที่สุด แล้วมันก็ยังมีความแบบโชว์ผิวของเราอยู่นะ เหมาะมากสำหรับใครที่แบบยังไม่ค่อยกล้าแบบเปิดเยอะอะไรอย่างนี้ก็ลองแต่งสไตล์นี้ดูก่อนก็ได้นะคะ มันทำให้เราดูมีอะไรนะ แล้วก็ไม่โป๊ด้วยนะคะฝ้ายก็จะเอาไปใส่กับ match กับกางเกงยีนนะคะ อันนี้เนี่ยฝ้ายเลือกเป็นกางเกงยีนของ Uniqlo นะคะ เป็นแบบทรงที่เป็นแบบรัดรูปปกติเลยนะ ฝ้ายรู้สึกว่ามันทำให้เห็นทรวดทรงของเราดีนะคะ แล้วฝ้ายก็จะเอามา match กับแบบรองเท้าผ้าใบนะคะ มันจะได้ดูมีความแบบเกาหลีมากขึ้น ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะคะ
I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow.
ลุคถัดมานะคะก็ยังอยู่กับกางเกงยีนอยู่นะ แต่ว่าลุคเมื่อกี้เนี่ยมันอาจจะยังดูแบบว่าดูเด็กๆไปนิดนึง ถ้าเราอยากให้เราดูมีความแบบโตเป็นสาวขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะคะ ฝ้ายแนะนำเสื้อตัวนี้มากๆทุกคน อันนี้นะคะเป็นเสื้อแบบ คล้องคอแบบนี้เลยนะ ลุคนี้เนี่ยจะให้ความแบบว่าเซ็กซี่มาก แล้วก็ดูมีความแบบผู้หญิงแบบโตเป็นสาวเลยนะคะ ฝ้ายก็จะเอามา match กับกางเกงยีนตัวเดิมนะ เพราะฝ้ายรู้สึกว่าทรงมันค่อนข้างสวยนะคะ แต่ว่าเราก็จะเปลี่ยนเอาไป match กับแบบรองเท้าส้นสูง กระเป๋าที่เป็นแบบสายโซ่โซ่อะไรแบบเนี้ย มันก็จะทำให้เราดูแบบลุคดู โตขึ้นดูเป็นสาวมากขึ้นนะคะ ลุคนี้เนี่ยบอกเลยว่าใครเห็นก็คือต้องเหลียวต้องมองแน่นอนเสื้อตัวนี้คือมันจึ้งมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยมาจาก ทู คิว Babe นะคะทุกคนดีงาม ลุคถัดมานะคะสำหรับใครที่แบบเบื่อที่จะไปเดินห้างกินข้าวแบบมันธรรมดาเกินไป เราอาจจะแบบว่าไปพวกแบบหอศิลป์เสพศิลปะแบบเดินไปคุยไปถ่ายรูปกันไปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งลุควันนี้เนี่ยฝ้ายก็จะเลือกมาเป็นเสื้อแขนกุดแบบนี้เลยนะคะ สีดำแบบนี้เนาะมันจะช่วยขับผิวของเรานะคะ แล้วก็เท่าที่สังเกตเนี่ยพวกหอศิลป์อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะชอบแต่งข้างในเป็นสีแบบโทนแบบขาวๆอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็เหมาะมากกับการแต่งตัวแบบมินิมอลมินิมอลนะคะ ฝ้ายก็จะมา match กับกระโปรงทรงตรงๆแบบนี้เลยนะคะ มันก็อันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่กระโปรงที่ยาวมากนะ ยาวประมาณแบบครึ่งหน้าแข้งอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จบปิด job ด้วยเอาไป match กับแบบว่ารองเท้าบูทนะคะทุกคน คือลุคนี้เหมือนจะน้อยป่ะ แต่พอใส่บูทปุ๊บก็คือดูมากเลยอะไรอย่างงี้นะ ดูน้อยแต่มากอะไรอย่างงี้ ฝ้ายรู้สึกว่าพอถ่ายรูปออกมาแล้วแบบมันดูสวยดีนะคะ ลุคถัดมานะคะ มาเอาใจสายฝอกันบ้าง ถึงแม้ว่าหน้าเราจะหมวยขนาดนี้นะคะ แต่ว่าใจเราก็รักนะ เราก็แบบเอออยากจะลองแต่งเปลี่ยนแนวบ้างนะคะ ฝ้ายก็เลยจะเลือกเป็นเสื้อตัวนี้เลยทุกคน ตัวนี้เนี่ยแบบน้องจิ๋วมากนะคะ แต่ว่าน้องแบบ ฟังก์ชันมากนะ น้องสามารถใส่ได้แบบหลายแบบมากนะคะ คือจะใส่แบบ ปกติแบบนี้ หรือจะไขว้อย่างนี้ หรือจะไขว้อย่างนี้ หรือว่าจะ ไขว้แบบอย่างนี้ก็ได้ คือน้องแบบสามารถมากๆนะคะ คุ้มราคามากๆเลย ฝ้ายก็จะเอามาแมทช์กับตัวนี้นะคะทุกคน เป็นกางเกง เอ่อ ขาบานที่ฝ้ายเคย unbox ไปนะในคลิปก่อนนะคะ ก็คือดีงามมากจริงๆ เอามาแมทช์กันนะ คือแบบจึ้งมาก แล้วก็จะมาเบรกความแบบเซ็กซี่ทั้งหมดทั้งมวลด้วยรองเท้าแบบผ้าใบนิดนึงเนาะ ฝ้ายก็จะเลือกเป็นแบบว่า Nike Air Force อะไรประมาณนี้นะคะ มันจะได้ดูมีความแบบ สายฝอขึ้นมานิดนึงอะไรแบบนี้นะคะทุกคน มันก็จะได้เป็นประมาณนี้เลย
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you
ลุคถัดมานะคะก็จะเป็นลุคแบบว่า feel feel แบบไปดินเนอร์ไปแบบว่าลงเรืออะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ฝ้ายก็จะเลือกเป็นแบบว่าเสื้อกล้ามแบบนี้เลยนะคะ สีขาวคือใส่แล้วอะตัวนี้ฝ้ายรู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบโชว์ไหปลาร้าเราดีนะ แล้วมันทำให้เราดูผอมนะคะ ด้วยความที่แบบสายเล็กอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ระบาดเราดูแบบตะมุตะมีดูเล็กเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาค่อนข้างแบบเก็บเนื้อตรงเอ่อตรงใต้รักแร้ของเราได้ดีเหมือนกันนะคะทุกคน ฝ้ายจะเอามาแมทช์กับกระโปรง ที่เป็นผ้าซาตินแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือสวยงามมาก ดีเทลของเขาคือจะมีแบบกระดงกระดุมต่างๆ แล้วก็ผ้าขึ้นมายันนี่เลยค่ะแม่ จึ้งมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยฝ้ายได้มาจากโพเมโลนะคะทุกคน แล้วเอวข้างหน้าเขามีความแบบว่า วี ลงมา คือดูมีความแบบว่าสับมากนะ ตัวนี้เนี่ยก็คือสวยงามมากเลยนะคะ ฝ้ายรู้สึกว่าลุคนี้เนี่ยมันมีความแกลมขึ้นมานิดนึงเนาะ ด้วยความที่ เอ่อกระโปรงเขาเป็นผ้าซาตินด้วยนะ มันก็เหมาะกับไปแบบดินนงดินเนอร์อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เอามา match กับแบบรองเท้าส้นสูงอะไรอย่างนี้ทั่วๆไปก็จะทำให้ลุคของเรามันดูแบบหวานๆอะไรอย่างนี้ได้นะคะทุกคน
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be
ลุคสุดท้ายนะคะ ก็เหมาะกับแบบสาวไซส์มินิแบบเรานะคะ คือด้วยความที่เราเป็นแบบสาวสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด อะไรอย่างนี้ เราจะไปใส่แบบเดรสยาวอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ หนักจิตหนักใจใช่ปะ เราก็ตอกย้ำความกระปุกกระปิกตะมุตะมิน่ารักของเราด้วยมินิเดรสไปเลยสิคะ ซึ่งมินิเดรสวันนี้ที่ฝ้ายเลือกมานะคะ ก็จะเป็นแบบ feel feel นี้เลย เพราะว่าฝ้ายรู้สึกว่าอันเนี้ยคือมันเหมาะมากกับการใส่ไปแบบว่ารูฟทง rooftop หรือว่าเป็นแบบดินเนอร์ตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้ เพราะว่าตัวเนื้อผ้าเขาอะมันมีความแบบว่า reflect กับแฟลชมากๆเลยนะคะ คือถ้าถ่ายรูปเปิดแฟลชตอนกลางคืนอะคือน้องเขาจึ้งมากนะ และตัวนี้เนี่ยเขาก็เป็นแบบเดรสแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเขาจะมีแบบ ลูกเล่นตรงนี้นิดนึงก็คือเป็นสายแบบพาด ปาดมาตรงนี้แบบเออมันก็ดูมีอะไรมากกว่าแบบว่าใส่อย่างนี้ป้าแม่เออแต่จริงๆก็สามารถใส่อย่างนี้ได้เหมือนกันก็คือใส่ได้แบบหลายแบบครบจบในตัวเดียวเลยนะคะ แบบดีงามมากๆมากๆใครที่แบบเป็นสาวไซส์มินิอย่างเงี้ยแล้วแบบอยากจะตอกย้ำความน่ารักของเราเข้าไปก็ใส่ตัวนี้ไปเลยนะ ตัวนี้มันก็จะทำให้เราดูแบบว่า เรียกว่าอะไรเล็กพริกขี้หนูป้าคือตัวเล็กๆแต่ยังมีความแบบแซ่บๆอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็ลุคนี้เนี่ยสามารถแบบว่า match กับแบบ blazer แบบแกล้งๆคุมๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็สวยงามดีนะคะลุคนี้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ Valentine Lookbook ที่ฝ้ายมาฝากทุกคนในวันนี้กันนะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้นะคะ ก่อนไปฝ้ายฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ